ไผสิเป็นคนเฝ้าดูแล ยามป่วย เทียนใช่เอ๋ย จังแม่นดวงพาสวย แม่บ่มีบอนเว้า เกือนเขากับบ่ลง กับบ่ลง ลูกแม่เอ๋ย เทียน
ครับแม่
ผู้ใดตีผู้ใดคาลาบอกแม่นี่เป็นยังจังไปมีเรื่องมีเล่ากับคนจังซีจนว่าแขนหัก
เนียน
แม่ป้าจะบังลูกบังหลานจังใด
แม่ป้า
โอ้ยแม่เอ๋ย เหลือเป็นคนอยู่ข้าง ก็ตามสร้างอย่าหัวซาหยุดน้ำตายเศร้าอุกทุกน้ำสิเป็นบา อาบุญมีเข้าหนาดวงชะตาบ่ขาดคอง ยังสิมีพี่น้องมาเยื่อข่าวถาม ย้ำกินข้าวและน้ำ ให้คอยอยู่ทนอดเทียนสิขอแทนทด หาคุณผู้เคยเลี้ยง แม่อย่าเครื่องคำหอน คำคุณครูเคยสอนยังจำได้อยู่มองมอง โอ้ยเทียนบ่สั่งพี่น้องวันหน้าสิเพึงพิง ดวงชาตาบ่เลียนจริง ขันน้องพี่อย่าเมินหมางให้แม่เป็นคนกลางเที่ยงตรงคงที่ บุญชูมีตะกุลไก่เทียนใช้ก็คือดัง ยังเป็นวังแม่น้ำสายห่วยแม่นหอมเดียว เอ้ย นี่น้อง แม่ครับ
ได้เทียน
คนที่เขาทำลายก็คือบุญชูหลานยาย
บุญชูเป็นคนตี
กับพงเสือคือเก่า ไอ้บุญชูเราเม่นเมาจังได้เฮ็ดจังสี บ่เอาเรื่องโทษโกรธเพิ่นผูกผู้เมาดอกครับแม่
บ่เอาบ่ได้เด้อเก็บป่านนี่แม่ป้าบ่ยอมเด้อ
เทียน บอกอยู่นี่บุญชูเป็นคนตีคนขาตีลูกลา
เมียนแล้วครับแม่
โอ้ยแม่ป้า
แม่ป้าบ่ยอมแม่ป้าบ่ยอมเรื่องต้องถึงที่สุดมันเห็นหลานแม่ป้าเก็บป่านนี่
บ่เอาเรื่องเพิ่นดอกครับแม่ป้า
โอ้ยบ่เอาบ่ได้เด้อล่ะเบิ่งงูบักลาพุ่นแม่โอ้ยพุ่นน่ะปากกระแตกโอ้โอ้แม่ป้าบ่ยอมแม่ป้าบ่ยอม
สร้างเพิ่นต่อครับแม่ป้า
เฮ้ยสร้างบ่ได้เด้อแม่ป้าบ่ยอมแม่นบ่พุทธา
เฮ็ดจังไดพุ่นน่ะนาแลนาซ้ำเวิดเทียนกะหักแม่ป้า
อืม จังอีกับบ่ยอม
ผู้ท่าเรียตวนลูกให้
อืม
ยังบ่มีผู้ใดพี่น้องปองไปกับบ่มี เจ้ากับเบิ่งลูกเบิ่งหลานบ่ดีให้เนาะ
บ่เป็นหยังดอกครับแม่
ผู้ท่าฝากลูกหลานไว้กับบ่ได้ย้อนเลยเจ้านี่ก็ได้
แม่ป้ากระซื้อละเพ้อไปแน่จักหน่อยนั่นแหละ แต่ว่าแม่ป้าบ่ยอมแม่ป้าต้องให้ถึงที่สุดเลยเรื่องนี้มันเห็นหลานแม่ป้าปานนี่โอ้ยนอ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 
ป้า
มันมาอย่างละซุ่มนี่
ของแค่ ข่อยว่ามันตีไปขาบ่ได้มันตีกับอันนี้ มันจำเป็นว่าจะมาไก่ไก่มันจะเนี่ย
ย่างไปเลยขี้เดียด
มาอย่างยาพวกคุณนาย
มาซองเบิ่งว่าสวดตายไป
ยังเป็นคนยังได้ยืนเบ้าอยู่นี่ล่ะค่ะ
พี่เป้
ยังคะ
ใส่พุทธากับเทียนแช่มันอยู่ใส่
นั่งอยู่นี่ล่ะค่ะตาบ่มื่นตีค่ะแหกตาเบิ่งแน่ค่ะ
ตากูมีอยู่เด้อโหโลกไม่เห็นติอย่ามึงถอยไป
เอาละแม่ป้า
สุดา
ป้ามานั่งทั้งที
มันอยู่เขาไปถามมันเบิ่งดู
ไปโหลดล่ะไปโหลด
แม่ พี่ศรีสุดาไปจังใดมาจังใดลูก
ย่างเข้าไปบอก
พุทธา เป็นจังใด เป็นนี่ยังน่ะนะ
แม่ เทียนใช่บาดเจ็บกับเพราะว่าบุญชูตี บ่รู้ว่ามีเรื่องมีเล่าวอีหยังกันพุทธากับบ่รู้คือกันเป็นหยังบุญชูจึงมาตีเทียนใช่จังซี่แม่
พุทธาเอ้ยกะเลี้ยงนี่ล่ะลูกหลา แม่จังมาปรึกษาหาเรื่องลูกสันเดชนี้ สุดา
ค่ะแม่
มันยืนเองอยู่หันไปบ่บอกว่าจานเขาดิลูกมึงแต่แท้ตัว
นางบอก อันนางบอกน้ำพุทธากรเนี่ยศรีสุดา
พี่ศรีสุดาเชิญนางกรกันเลยดอกพี่
เป็นอย่าง
ให้นางจังสี่
อ้าว เป็นจังไดตกลงกันว่าจังไดเรื่องคดีความอ่ะ
ว่าจังไดครับแม่
พุทธา
เอาให้ถึงที่สุด
ค่ะคุณตำรวจ ผู้ใหญ่บ้าน
แล้วพุทธาสิตกลงว่าจังไดเสี่ยวเรื่องเอาความบ่
แม่ป่าบ่ยอมเอาให้ถึงที่สุดแม่ป่าบ่ยอมมันเห็นหลานแม่ป่าเจ็บปั่นเอามันถึงที่สุด
อุ้ย เอาเรื่องเอาความจังใด อัน พุทธาอันเรื่องนี้น่ะเอ้ยว่านั่น พ่อผู้ใหญ่
ครับ
มีตั้งแต่คนกันเองว่าเป็นอย่างดอกพี่กันน้องกันค่ะ
แม่
พี่กันน้องกันครับพ่อผู้ใหญ่
พ่อผู้ใหญ่
แม่นแม่นแม่น
พี่กันน้องกันบ่
จ้า
แม่นค่ะ
แล้วพุทธาสิว่าจังไดไกลเกลียดสิยอมบ่
บ่ยอม
มันจังไดเห็นแก่พี่แก่น้องบ่เป็นจัง
บ่เอา
บ่ยอมบ่ยอมอย่าไปยอม
ได
บ่เอาเรื่องเพิ่นดอกครับแม่
อย่าไปยอมด้วยล่ะ
แม่ป้า
พุทธาพี่กันน้องกันอีลาอีลาคนคุณผู้ไก่ต่อลูกก็เป็นลูกสาวเมียคือกันกับน้องสาวอิสุดา
เมียนแล้วคำแพง
กะลานซ้ายโตต่อลูกลา
อันนี้กันยังไม่ป้าได้นี่พุทธา
พี่กันน้องเก่าย่าวเรื่องลา
พี่สุดา
อย่าถือโทษโกรธอ้ายเถอะ
ผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
เนาะ
อันสรุปแล้วเรื่องทั้งหมดนี่พุทธาบ่เอาเรื่องหยังดอก
โอ้
พุทธากับลูกนะให้อภัยบุญชูมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันซื่อๆดอก
คันใดจังซี่มันก็ดีแต่เด้พี่น้องกันนี่อย่าไปบาดหมางกันแต่เด้
กูเหลียใจเด้
แม่นแล้วพ่อผู้ใหญ่ พอผู้ใหญ่
ครับ
เมื่อนี้น่ะบ่มีปัญหาอีหยังดอกเฮ้ยขอบคุณพ่อผู้ใหญ่หลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายเด้อพ่อผู้ใหญ่เด้อ
กษัตริย์พ่อผู้ใหญ่นี่สิไปทางอำเภอก่อนสิไปเขียนรายงาน
ค่ะ
จ้า
ให้เพิ่นฮู้ทั้งพุ่น
จ้า
ครับผม
บ่ยากดอกพ่อผู้ใหญ่
บ่เป็นหยังดอกพ่อผู้ใหญ่
อันนี้ อันนี้กะหลานข่อยพ่อผู้ใหญ่
โอลานไส้บ่
จ้า เฮ้ยเศร้าไวๆเด้อคำเด้อ
ครับ
กษัตริย์พ่อผู้ใหญ่เดินทางก็เด้อสันเด้อ
บักลาเฝ้าเศร้าลูกเด้อ
ว่าอยากบ่ายได้ยัง
ครับยาย
หายบ้านหายกันลูกหลาเด้อ
แม่ พี่สุดา
มาจังได
เรื่องทั้งหมดน่ะพุทธาบ่เอาเรื่องเอาเล่าหยังดอกกับเทียนใช่น่ะลูกเก็บสำนีเดี๋ยวพุทธาสิพาลูกไปหาหมอกินยาถ้ายากะเศร้าดอกพี่ เรื่องอีหยังก็ให้มันแล้วไปซะเนาะแม่เนาะ
ไป จ้าเป็นยังไงลูกหลา
กูเลียแก่
ให้แม่ป่าเบิ่งจากคำนะลูก
พี่กันน้องกันพ่อแม่ก็ดีใจดอก
เทียนบ่เป็นอย่างไรดอกครับ
ยังไก่หัวใจคำแพง
ว่าเป็นอย่างไรดอก
ไปไปไปพุทธาพาลูกไปหาหมอหาหมอ
แม่ พี่สุดา
จ้า
พุทธาขอตัวพาลูกไปหาหมอจากวางจากเข้ากันเด้อ
จ้าจ้าไปไป
บ่เป็นหยังดอก พลาไป
ไป ไปบักลา เฝ้าเศร้ากับให้เฝ้า
แม่ป้า
ตายลูกเด้อเฝ้าเศร้าลูกลา
เฝ้าจวง
บ่เป็นหยัง
เด้อ
เฝ้าเศร้าสะดอกเม
ดอก บ่สนบ่สาบ่อยากมีเรื่องมีราวแม่ป้า
ไม่ปากบ่ยอมเด้อ
เนี่ย
คุณ
มาแล้วกัน
ขี้เดียดเอ๊ะ เฮ้ยเวลาขี้เดียด
มึงเพียงมันแล้ว
มึงเนี่ยมึงเฮียมันอยู่ในนี่
ภาษาอีพุทธาหน้างูตัวจังไดมันกะเสียเบ้าอ่อนเบ้าอ่อยซ้ำนี่มันกะเสีย
เย็นคักลูกหลาน
ที่มันมันชัวบ่เลิกบ่แล้ว
แต่เมนมันปึกมันหนา
ถ้าสมมติสิอยู่พ่อสำนีตีก็ยังมันส่วนตัวมันอยู่สำนี มึงเฮียนมึงซ่านมันเปลี่ยน พากิบตอบอยู่
ค่อยแล้วบ่อยากมาเหยียบได้นี่เมเอ้ยมึงเอียงนี่เอ้ย
ไปไปไปไม่เอากันดูลูก
กระโปกโสโคก
โอ้โห
มึงเฮียนมึงซ่านนี่จะเดี๋ยวไม่จะพากันอยู่ใดนี้
กะยังวะ
เศษออกนี่นี่เศษออกนี่เศษออกเศษออก
ไปไปไปลูกไป เฝ้าผ้าแม่นี้เฝ้าผ้าแม่ไป
จะขี่หมูขี่ม้าขี่กาขี่ไก่
แม่ต้องไปถึงบ้านน่ะต้องอาบน้ำล้างซ้วยออกให้เบิดนะคะแม่
ต้องล้างเบิดแต่ลูกโสโครกปะนี่ไปไปป้าแม่ไปเฝ้าอาบน้ำอาบท่า
นกยูงทองได้ลีเริ่มเสริมอ่านนิท่านเดช เอามาเพียงเลี้ยงเม็ดเป็นเพชรงามราคาล้าน เอามาขานไขสีเผยคำพี่ออกสีปอง มอบขึ้นใส่พานทองสนองคุณพ่อแม่เจ้าศรัทธาเว้ามาซอยงาน นิทานมีแต่ก่อนนั้นเพิ่นได้กันเอามาเผย เอามาเปยมาเทียมเหลี่ยมคนทุกวันนี้ มีคติเตือนไว้สอนใจให้หูแง อดใจฟังเอาเด้อแม่ ลูกหลานล้ำมือนี่สิดีแท้ดอกแค่ใด ลูกหลานมารับใส่ ให้แทนค่าศรัทธาหอม ศรัทธาซ้อมได้ยอมรับนับว่ามีพระคุณล้น ความสับสนให้วางไว้ ความเหงาใจให้วางก่อน เอาใจมาพักผ่อนฟังหลานลำซ้ำก่อนนะ พวกลุงป้า อย่าห่วงเฮือน ในวัน
ไปลูกหลาป้ากระยะกระแยงพอแห้งแล้วไปลูกป้า
กูว่าแล้วว่าแล้วเป็นหยังจังบ่เอาความมันมาเงืดมางอแต่สู้ที่ใจดีไปฮอดแต่เบิ่งดูมันตีหลานจนแขนหัก
โอ้ยแม่ป้า อันพี่กันน้องกันผู้ท่าบ่อยากมีเรื่องยาว
แม่นแล้วแม่ป้า
มันกับพี่น้องกันย่ามนี่แหละแต่กี้เขาเคยเห็นหัวเขาบอเขาเคยมาเหยียบมองนี่ซ้ำบอ
กะสร้างเขาทอพี่
โอ้ยแม่ป้าศูนย์เถอะเด้
เฮ้ยนอนแม่ป้าก็ได้กันเนาะ
ใจเย็นๆแม่ป้าใจเย็นๆ
นี่นี่นี่มันใจเย็นมองนี่เด้ออืมแม่ป้าแห้งของขาดโดน
ว่าบ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังหรอกครับแม่ป้า
พาลูกพาหลานไปหาหมอแป๊บเดียวก็เศร้า
นี่ตีบ่เป็นนี่ตีบ่เป็นนี่ตีบ่เป็นเบิ่งดู
โอ้แม่ป้า พี่น้องมันก็สิได้อาศัยกันไปข้าวนาอยู่ตัวเนาะ
เขาเคยได้อาศัยเขาพ่อเมียดบ่
นี่เว้าไปหลายเนาะเจ้าก็ได้เนาะ
เฮ้ยเบาลดแล้วศูนย์เนาะ
บักลาบ่เป็นหยังหลายดอก
นี่ครับแม่ป้า
กินยาจักหน่อยก็เศร้า
อีกจักสองสามมื้อก็ไปโรงเรียนได้ตามปกติแล้วล่ะครับแม่ป้า
เมียนซ้ำบ่
แม่ป้าก็ไปเรียนแทนหลานก็ได้ตัว
ไม่มี เออ
อืมแม่ป้าก็ลืมเบิดแล้วคุณครูสิบ่ว่านักเรียนเฒ่ามาเกี่ยมเด็กน้อยโอ๊ยบ่ไปดอกอืม
เอา
เอ้า คือเสียงหมาเห่า
เอาไปเบิ่งดูแม่ป้า
ย่างไปเบิ่งเนาะแม่ป้า
หมาเฮาคือเฮา
ใกล้ฮอดไป
โอ้
แต่เสียงเสียง
เถอะ
ย
ใกล้ฮอดบ้านพอไป
พ่อจ๋า หมาคือเพิ่นตาหายที่พ่อเพิ่งบ้านหลังนี้ติ
ก็ยังว่าเสียงมามีคนอยู่บ้านบ่นอ
เบิ่งหมาเฮาดูแม่ป้าเบิ่งหมาเฮาดูมันเป็นหยัง
มีคนอยู่บ้านบ่เนาะจ้า
ไล่มาให้เนี่ยมีคนอยู่บ้านบ่
โอ้ย ผู้ใดเดี๋ยวนี้เอามากูมาขังไว้ในซุ่มโอ้ยหากินกินมึงเอ้ยของแม่มันเอาข้าเขาเนี่ย เอา
สวัสดีค่ะ
แม่นผู้ใดล่ะนี่
อ๋อ
เอาแม่ผู้ใดก็เชิญเพิ่นมาสักก่อนแม่ป้า
คำแพง มานั่งก่อนครับ
มามามา
เป็นคำแพงมากกับผู้ใดครับ
ไป
ผู้ใดล่ะนี่
แม่ป้ามาทั้งพี่
พี่เทียนคะ อันนี้ก็คือพ่อของคำแพงเองค่ะ
พ่อครับเทียนสวัสดีครับพ่อ
ครับ
เป็นผู้ใดมาล่ะล่ะ ผู้ใดมาเฮียนเฮา
น้องคำแพงที่เทียนไปซอยที่ไอ้บุญชูได้ตีครับเทียนใช่นี่แหละครับแม่
น้องคำแพง
ครับคำแพงครับนี่แม่ไอ้เทียนใช่ครับ
แม่คะคำแพงไหวค่ะ
หวัดดีจ้าลูกลาหวัดดีค่ะพ่อโอ้ยมานำกันมาหอดพ่อลูกสาวแม่ป้า
แกเงี้ยเขาผู้ดีผู้งามเนาะผู้ท่าอุ้ยผู้งามคักผู้งามเมีย
เป็นแต่เอาไว้เฮ็ดร้านไผ่บ่แม่ป้า
อุ้ยแม่ป้ามากแม่ป้ามากผู้งามคือแม่ป้านี่อุ้ยเห็ดอยู่จูน
โอ้เป็นน้องมาหยังล่ะล่ะถามเบิ่งน้องเบิ่งดูถามกันเบิ่ง
อืม
พี่เทียนคะเป็นจังใดแน่เนา
เทียนชัยบ่เป็นอย่างไรดอกครับ อีกจักสองสามมือก็คงสิไปโรงเรียนได้ตามปกติแล้วครับ
ค่ะ พี่เทียนคะ
ครับ
มื้อนี้คำแพงพาพ่อมา <laughs> มีสิ่งน้ำใจมาให้ที่พี่เทียนชัย
ถึงสิบ่หลายก็สร้างลูก
สร้างมาส่งอายให้แม่ป้า
คันลูกคันลูกบ่ซอยลูกลูกสาวพอ ลูกสาวพอคงตาย อันนี้พ่อขอบใจมากลูก
บ่เป็น ครับพอบ่เป็นหยังดอกครับพอ
ค่ะ พี่เทียนคะ ถึงมันสิบ่มีหลาย แต่ว่าคำแพงน่ะ ตั้งใจกับพ่อเอามาให้พี่เทียนใจด้วยความเต็มใจ
ขอบคุณคำแพงหลายๆครับ
ค่ะ
แต่ว่าไอเทียนคือสิรับไว้บ่ได้ดอกครับน้องคำแพง
เอาเป็นอย่างละเป็นอย่างละลูกหลาคือบ่ลาถึงถือหน่อยกะ
บ่เป็นหยัง
รับเถอะค่ะ
รับโลดรับโลดรับโลดเจ็บฟรี่แล้วนั่นอุ้ย
เทียนชัย
รับเด้ออย่าบ้าบ่รับแม่ป้าศูนย์เด้อ
คำแพง
จ๋า
เอาจังซี่ซะลูกหลาแม่ว่านั่นน่ะ อันเงินส่วนเนี่ยแม่ก็เข้าใจอยู่ดอกว่าเป็นห่วงไอเทียนชัยแต่อายก็บ่เป็นหยังหลาย
สติ
เก็บไว้ซะแม่ว่านั่นน่ะ
เก็บขึ้นไว้ซา
ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่มีน้ำจิตน้ำใจมาเบิงคำมาเบิงไอเทียนชัย
เอาลูกหลา
เทิงผู้จบผู้งามเทิงใจดี
มึงฆ่าเบ้าอยู่หันลา
เขาคือปฏิเสธเขา
เบิ่งดูนั่นมือนั่นมึงจับของเขาไว้โดนๆ
แต่คำแพงเต็มใจได้ค่ะแม่คะ
บ่เป็นหยังดอกลูกหลามาสำนีแม่ก็ดีใจแล้วล่ะอันส่วนนี้เก็บไว้ถ้าเป็นค่าแนวอื่นก็ได้ตัวน้อแม่ป้า
แม่นล่ะครับแม่โอ้ยขอบพระคุณเด้อละคำแพงนางมาเทียนอายด้วยความห่วงโอ้ยบ่แม่นไทยคุ้มควงยังเอาเงินแบ่งลอยมาให้ดอกคายา
คำแพงเต็มใจจ้า
ใจเจ้าสูงซ้ำฟ้าว่าจะบอกมีตระกูลแม่นสิเป็นคนจนกะต่างคนรวยละอำคำแพง
จ้า
พี่เทียนคือสิรับไว้บ่ได้ดอกครับ
เอา
ให้คำแพงเอาขึ้นไปซา
แม่ป้า
ตั้งแต่สัตว์กันยังช่วยง้อคุ้ยกันยังซอย
เจ้านี่ก็ได้เนาะ
คำแพงเป็นสาวผู้น้อยไอเทียนรับไว้บ่ได้ดอกครับ
โอ้ยเขาเว้ากันซะก่อน
พี่เทียนคะ
ผู้สายมีน้ำใจพาลูกมาลูกพาพ่อมาเขายังบ่รับเฮาอยู่ลูก
เจ้าก็อย่าเป็นไห้หลาย
คำแพงน่ะ เป็นห่วงพี่เทียนหลายหลาย ถ้าบ่มีพี่เทียนซอยป่านนี้
แม่ลูกสาวพ่อก็คงสิบ่
คำแพงก็บ่รู้สิเป็นจั่งใด
บ่ยะบ่ยั่งดอกลูกหลา
ว่าเป็นหยังดอกเถอะพอมาเบิ่งกันก็ดีแล้วล่ะพุทธาขอบุญขอบคุณหลายๆลา
ครับแม่
น้องมาเฮือน
อืม
อย่าเฝ้าให้กลับส่วนแน่ส่วนแน่โอ้ยลูกก็จะเป็นเพีย
ส่วนส่วนมาทางไหนครับแม่
แม่ป้า โอ้ก็ส่วนผู้สาว
อ้าวแค่บวกให้สอนได้จังไหนก็ไปจื้อ
กินข้าวกินน้ำอยู่สะก่อนทั่วเนาะ
จังสันบ่แม่ป้า
เออสวนสวนเว้า
<laughs> น้องคำแพงครับ
จ๋า
เดินทางมาเมื่อยๆเป็นพากันกินข้าวกินน้ำมาไปครับ
อืม
ถ้าบ่รังเกียจแม่ป้าเล่าเฮ็ดซุปบักเขียไว้อยู่
แม่ป้า
ได้ซุปบะเขียคืน
เจ้า
เป็นซุปเปอร์เคอร์หักแมวล่ะ
โอ้ยซุปบะเขียนี่แหละค่ะซุปบะเขือคืนพลอย
อันละก็คือจังพี่เทียนเว้านั่นละละ
เป็นตาแซ่บแท้ล่ะ คือเป็นตาแซ่บแท้ล่ะ
แม่ว่า มาตั้งกวางตั้งไก่เดินทางมากกะสิเมื่อยกินข้าวกินน้ำสะก่อนจังพากันกลับก็ได้ดอกเนาะ
เพิ่นคือดีแท้
อยู่เล่นน้ำไอเทียนใช่สะก่อนก็ได้
ป้าลูกหลานเพิ่นคือดีแท้
เทียน
คันพี่
ครับแม่
เมื่อสิกลับก็ขอที่อยู่ไว้นี่ก็ได้ตัว
เว้าเอาเว้าเอา เว้าโลด
คำแพง
จ้า
ถ้าคำแพงสิเมื่ออีดี ไอเทียนชัยว่าสิขอที่อยู่หรือว่าเบอร์โทรหรือว่าไอดีไลน์ก็ได้มี
เอา มึงมีโทรศัพท์อยู่ติ
อ๋อ
แต่เงินสิซื้อผงชูรสกินสืบมือกับบ่มีอยู่
ป้า
อย่าปาก
เจ้าก็ไปเบรกร้านเนาะเจ้าก็ได้ ปล่อยเขาเว้ากันสักก่อน
มีบ่ครับน้องคำแพง
มีอยู่ค่ะพี่เทียนแต่ว่า อันนี้ พี่บ่รับไว้แม่นบ่คะ
ครับ พี่เทียนรับไว้บ่บ่ได้ดอกครับ
ถ้าพี่เทียนบ่รับไว้เสร็จธุระคำแพงก็สิได้พาพอเมื่อบ้านเมื่อซองเด้บัดนี้จ้า
แม่นลูกหลาไปหา
เป็นหยังคือสิพากันเมียไว้แท
หาไม้พอพอ
คำแพ้งย่านคำทางแม่จ้า
ที่ฮอดเตาถ่านท่านคำทาง
คันบ่กินซุปบะเขียก็มากินออมกรอบน้ำกันก่อน
แม่ป้า
โอ้แต่แสบแท้พอ
มีอีหยังอยู่ในครัวเนี่ยเดี๋ยวนี้เจ้าก็ได้เนาะ
ของมาคอตัวนั้น
มีหอดอาหารจีน
อีหยังอาหารจีน
อีหยังล่ะ
ส้มผักเสียน
ว้า โอ้ยแม่ป้าคำแพง
จ้าแม่
พอก็ได้เนาะแม่ว่าจังซี่ โดนๆมาหากันเทื่อนึง ทางกะไก่สัวสิกลับฮอดบ้านกะค่ำขั้นค่ำกะนอนพักผ่อนอยู่นี่ก็ได้กินข้าวกินน้ำสะก่อนจังกลับหรือจังใดสิให้เทียนไส้ไปส่งก็ได้ดอกเนาะหลาเนาะ
ครับแม่
โอ๊ยพุทธา
ลา
จ้า
ยับไปนี่ปวดขา
พอได้ยินเสียงว่า
เอาไม่ยังแม่ป้า
มันเข้าหูพออยู่ในเพราะว่าหนึ่ง
เอาบ่มีหมองนั่ง
ดีละ
เอาบักลายับไปแม่ป้าบ่มีหมองนั่ง
มากินน้ำเพลินละให้จังบ่เปลืองเฮา บ่เปลืองเฮาลูกละ
พ่อใหญ่นั่นตกแค่ด้วยยับเข้ามาแม่
ยับไป
ยับเข้ามาเถอะพ่อ
เอาไป
พอว่าจังสันติจ้า
แมนมันจะบ่เปลืองเฮา
ก็ช่วงแม่ป้า มันก็ช่วงแง่กันคักเห็น
เมื่อนี้ก็ไปหาเผาทานต่อเลยลูกกินน่ะดีแล้ว
บ่แย่ดอก มันหนาวแม่ว่าน่ะนะ
แม่คะป้าคะ
ว่าจังไดลูกลา
พี่เทียน
ครับผม
เอาจังสันติพอ
เออเสื้อพ่อเธอน่ะ
คันแม่กับป้ากับพี่เทียนบ่รังเกียจ คำแพง กับพ่อ ก็สิอยู่กินข้าวนำ พี่เทียนก็ได้จ้า
บอกน้ำผู้สาวเนี่ยโอ้ยลูกก็จะเป็นขี้ได้แม่ป้า
มันสิได้เมียน้ำเขาบ่ซาดนี่จะแม่นสัวคักสัวแน่
ก็ย้อนเจ้าเจ้าบ่บอกบ่สอนหลานเนาะ
มึงอย่าซื้อบื้อไรเว้าน้ำเขามึงสิได้บ่เมียนั่น
เที่ยนกระเหลี่ยมสาวบ่เป็นแม่ป้าก็ได้
จัดการลูกจัดการเรื่อง
มึงกระถามแต่แม่ ว่าเขามักเก่งใดเขาอยากได้นั่นอยากได้นี่มึงเว้าเป็นหวานๆนี่มึงเว้าบ่เป็นที่มึงเสียแต่แม่ก็แม่ป้าสอนอยู่นี่ มันสูนเถอะ
พี่เทียนยังเจ็บตรงไหนอยู่บ่คะ
เจ็บหลายตรงอยู่ครับเจ็บสุดตรงเจ็บเจ็บหอดรอๆนี่ก็เจ็บอยู่
เจ็บมองหันเจ็บมองนี้
อ๋อตรงนี้ติคะ
ครับ
ทำมาส่งอ่อนแต่ละแม่ป้า
ตรงนี้ก็เจ็บอยู่บ่คะ
เอาเจ้าคือสอนได้แท้
เจ็บอยู่ครับ ปากนี่ก็ เจ็บอยู่นี่
พี่เทียนกินยาให้ตรงเวลานะคะคำแพงรู้สึกเป็นห่วงพี่เทียนหลายหลายจ้า
บอกเฒ่าพ่อไปทางพุ่นน่ะเฒ่าพ่อ เจ้าบ่อยากเขาอยากน้ำเนี่ยบ่
กำลังอยากอยู่แต่บ่บอก
เอ๊ะแม่ป้าเลี้ยงกบไว้ตัวบักไงแม่ป้าพาเฒ่าพ่อไปเบิ่งกบดูพุ่นน่ะอยู่ในพุ่นน่ะ
ไปทางไหน เอออยากกินส้มพักเสียน
ไปเบิ่งดู
พ่อก็สิพา
เทียน
ครับแม่
กันไปไป
ทางใด อีละอีละ
คำแพง
จ้า
แม่ว่านั่น เห็นจังซี่แม่ก็ดีใจอยู่ดอกมีผู้ฮักผู้หอมเทียนใช่ก็ได้ ผักลายับไปแน่แม่บ่มีหมองนั่ง
มองนั่งก็เหลือหลายอยู่ครับแม่
โอ้ยแม่ย่านพี่หลอก
ยับกับยับสั่น
ยับไปยับไป อีหลามันสิตกยับมาให้ ว้าย น้องนายลูกเด้คือให้ได้สอนสุยางสุแนวแท้น้อ จับเอาน้องในลาน้องสิตกแค่
จับจับเลยบ่แม่
จับเลยตัว จับจับจับ
คำแพง เมื่อนี้คำแพงมากินข้าวกินน้ำกับไอเทียนชัยไอเทียนชัยก็ดีใจ
โอ้ย
จ้า
แม่ลืมเกียไก่
นะครับ
โอ้ยไก่หิวแล้วเนาะบ้านที่นี่ละแม่ไปเกียไก่กันเด้อ
โอ้ ครับ ครับแม่ คำแพง
จ้า พี่เทียน คำแพงขอบคุณอายหลายๆเด้อคันบ่มีอายคำแพงก็บ่รู้ ว่าชีวิตคำแพงสิเป็นจั่งใด
บ่เป็นอย่างหรอกคำแพงเรื่องแค่นี้ แต่หลายกว่านี้ไอเทียนก็เจอมาแล้วล่ะอัน คำแพง
จ้า
เอ่อ คำแพง
เจ็บตรงไหนอีกคะ
ผู้จบผู้งามจังสี คำแพงมีสู่มีแฟนไปล่ะครับ
เอา พี่เทียนก็ถามตรงเนาะ บ่ทันได้มีดอกจ้า คำแพงก็เป็นสาวชาวป่า แค่มีอาชีพหาฟืนเผาถ่านขายซื่อๆแม่จ้า
ถ้าเอ่อ ถ้าบ่รังเกียจ พี่เทียน ขอเอ่อ หยังแม่ป้า
โอ้ยกะว่าสิมาเอื้อนไปกินข้าวสละ
เฮ็ดแล้วล่ะติเดี๋ยวนี้
ไม่แล้วแล้วเนาะประดามเมียวกิน
คือสิด่วนแท้
ได้ฮอดได้แล้วฮอดได้แล้ว
โอ้ยก็ เว้านัวหัวมวนกันซื่อๆนี่แหละแม่ป้า
แม่ป้า ผู้ใดเอาปุ๋ยไปใส่อยู่ในอัน อันกระต้าเขาน่ะ
เอ้า
ผู้ท่าเกียไก่โอ้ยน้อแม่ป้าก็ได้ว่าเป็นข้าวสารว่านไปมีแต่ปุ๋ย
สงสัยแม่ป้าตัว
เจ้าเป็นหยังจังเฮ็ดจังสั้น
กูมาไปคักเถอะเนาะโอ้สมงสมองโอ้ตาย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 โอ้ยกูเป็นนายชีวิตเฮ้ย
เป็นจังสั้นเด้ผู้เฒ่าก็ได้เนาะละ
ครับแม่
คุยกันเว้ากันโดนบ่พากันหิวข้าวหิวน้ำติลูก
ก็หิวแน่อยู่นั่นล่ะครับแม่
หรือบ่หิว
ตั้งแต่เช้าเนี่ยบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำอยู่นี่ น้องคำแพงก็บ่ทันได้กินข้าวกินน้ำมาคือกันเด้นี่
พี่เทียนต้องกินข้าวให้ตรงเวลานะคะ
ว่าน ละ
ครับแม่
แม่ว่าแม่สิพาเขาไปกินข้าวกินน้ำคำแพงมันสิคำทางกลับบ้านซะเด้ น้องก็สิเฝ้ากลับพ่อกะทา มือรุ่นจังมาคุยมาเคลียร์กันไม่ก็ได้ดอก
ครับแม่
หรือว่าจังใดคำแพงพักอยู่นี่ก็ได้ลูกละแม่สิจัดที่ห้องที่นอนให้คันว่าบ่ตีเฮือนซ่านหลังน้อย
คำแพงว่าจังใดล่ะสะ
บ่จ้าคำแพงบ่เคยรังเกียจบ่เคยตีบ้านหลังน้อยหลังใหญ่ อาพี่เทียนคะ
ครับ
ถ้าว่า กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วเสร็จธุระเรียบร้อยแล้ว คำแพงจังสิเอาที่อยู่เอาเบอร์โทรเอาไลน์ให้พี่เทียนนะคะ
ขอบคุณคำแพงหลายๆครับ
ไปลาไปแม่สิพาไปกินข้าว
เดี๋ยวคำแพงพยุงก็ได้นะคะ ค่อยๆค่ะ
ตกสมัยเจริญลุงกราบขมาคุณลุงผู้สูงสันสัมพันธ์กอง ฉันผู้เคยเที่ยวทองมาฉลองให้คือเกินใต้ขึ้นนี่ยาวีวอน แสนหนทั้งต่างพักผ่อนเสภากอมพรสานิต เมื่อสถิตถึงหาแฟนแฟนหากแมนมองเวลานี้ ทั้งไม่ตีบ่มีมังอดสาไปให้ซ้ำพังสะทาจางอย่าวางปอย บทสำเนียงแสบบาลอยกำลังผู้อ้อยพอปิงสะปิงย้อนบ่อ่อนโยน จดหมายให้แฟนเคยอ่างล้นบ่ได้บนบ่ลืมหลัง คอยความหวังเป็นอะไรเส้นเด่นพาวงจำนงไว้ คอยฟังไปไฟความแกง ใบกระจกขึ้นมาแย้งคือแรงช่วยอำนวยสอง บางที่ก่อนบ่ลื่นลม ลงหวังผู้องต่อถ่ายลงไล่มวนบ่มวนยิน ว่าจาล้มหรือปากลิ้นบ่อ้อยอินชินสนาม พวกลูกหลานพยายามเรียนบ่เปลี่ยนฟอร์มหากงำไว้ บางที่ไหลเวลาลองหากมันผิดทำนองสถาจองให้มองแน่